สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่ตรงโซนช่างเลย นะครับฝนตกเลยเลื่อนรถ <laughs> ออกไปไม่ได้นะครับก็คันนี้นะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Nissan Navara นะครับ Black Edition นะครับเป็นตัว 2.5e VGS Turbo นะครับเป็นปี 2020 แท้ๆเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็น Black Edition ตัวรถเป็นสีขาวมุกตัดสีดำนะครับเลขไมล์ของเขานะครับ 17,000 กิโลนะครับ 17,000 กิโลนะครับคันนี้นะต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับรถสวยจริงนะปี 20 รถเพิ่งเข้ามานะครับราคา 599,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัวกระบะค่ายนิสสันนะครับสีขาว4ประตูนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับนี่นะรถมันปรับสภาพเสร็จแล้วมาประจำการอยู่ในโซนช่างแล้วโหสวยมากนะครับต้องบอกว่าป้ายแดงชัดๆนะครับไมล์ 17,000 รถปี 20 warranty ศูนย์แน่นอนนะครับตัวนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าระบบไฟหน้าของเขาก็จัดมาเต็มระบบเลยนะครับมีทั้ง Daytime นะครับมีทั้งโปรเจคเตอร์ นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับเป็นหลอดส้มอยู่ข้างใน นะครับไฟตัดหมอกนะครับนี่แล้วก็ครอบเป็นสีดำเงา Piano Black มาดูเนื้อสีของรถนะครับ ใหม่มากนะครับรถปี 2020 นะเลขไมล์ 17,000 ราคา 599 นะครับโอ้โหใครหาอยู่นะหรือใครรอนะครับตัว Nissan Navara Black Edition ที่เป็น4ประตูนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามากันได้เลย นะครับชุดโป่งล้อก็จะได้มาจากโรงงานเลยนะครับติดมาจากศูนย์ นะครับเป็นโป่งแบบแปะเนาะเป็นสีดำด้านนะครับดูเนื้องานนะครับต้องบอกว่าตัวรถนี่ไม่มีรอยเลยนะกันชนแน่สนิทนะครับเป็นสีขาวมุกดูเม็ดสี นะครับสวยมากจริงๆคันนี้สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดสติกเกอร์ Black Edition ตรงฝากระโปรงนะครับหรือจะตรงประตูนะครับ นี่นะล้อแม็กเป็นสีดำด้วยนะครับตัดกันและลงตัวมากนะครับ ได้ยางโตโยไปด้วยนะครับแม็กก็เป็น6 9 6รู100นะครับ ดูช่วงล่างคันนี้ก็เดิมๆนะครับ นี่ เดิมหมดนะครับยางก็เป็นยางติดรถปี 20 เลย นะครับนี่สวยๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับโลโก้นี่ 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับ Black Edition สีขาวมุกกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มี สติกเกอร์สะท้อนแสงเป็นสีส้ม นะครับจากศูนย์เลยแล้วก็ไฟตรงนี้ก็เป็น LED นะครับ ตัวกระจกเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถดีนะครับสวยนะครับคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ Nissan Navara นะครับตัว 2.5e Black Edition คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันเลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับแล้วก็มีเบ้ากันรอยมือเปิดเป็นสีดำมาให้นะครับที่ตัวรถ คันนี้หล่อจริงนะครับราคา 599 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ Nissan Navara 2.5e Black Edition คันนี้นะเป็นรถปี 2020 แท้ๆเลย นะครับสีสวยนะครับสวยมากเลย นะครับไฟท้ายก็เป็นเดิมๆนะครับโลโก้ครบทุกจุดเลยนาวาร่านะครับตัว E มีกล้องถอยหลังให้ด้วยตัวนี้ นะครับชุดกันชนก็เป็นสีพิเศษ นะครับนี่มีกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับมือเปิดเป็นสีดำนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะบางคันก็จะมีรอยอันนี้ก็จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นของเดิมนะครับของนิสสันจากป้ายแดงมาเลยกระจก มีไล่ฝ้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเสาวิทยุข้างบนเป็นแบบครีบฉลามแล้วก็มีไฟเบรกตรงที่3ให้ นะครับนี่แม็กไลเนอร์เดิมๆ นะครับสวยๆเลย นี่รถแบบเดิมสุดนะครับดูหัวน็อตดิ น่าใช้งานมากนะครับเป็นสีขาวมุกซึ่งหายากนะ ตัวที่เป็น Black Edition นะครับแล้วตัวรถเป็นสีขาวมุกตัดสีดำ นะครับโอ้ถ่ายไม่ทัน บ่ายโมงพอดีช่างเริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับเสียงจะดังนิดนึงโอเค ด้านนอกโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกัน นะครับใต้ล่างก็เดิมๆนะครับล้อยางอะไหล่แหนบอยู่ครบกันชนครบหมดนะครับเป็นสีดำ นะครับคันนี้ราคา 599,000 บาทนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามากันนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับใต้คลิปนี้มันก็จะมีลิงก์นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Line แอดนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะลูกค้าก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับรับสาย 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับสภาพรวมนี่ มีร้อยให้ร้อยนะครับจริงๆรถมาได้2วันเองมั้งคือรถมันมาสภาพดีเลยเราไม่ต้องมาเก็บงานเคลียร์งานอะไรเลย นะครับเนี่ยแล้วเลขไมล์ก็แท้ๆเลยเนี่ย 17,658นะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction เต็มระบบมี Cruise Control นะครับล็อกความเร็วให้นะครับฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ตัวเบาะเป็นหนังสีดำตัดสีแดงนะครับแผงประตูก็เป็นสีดำ นะครับตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายคู่มา เป็นสีแดงๆ นะครับประตูอะไรนี่เดิมหมดตรงกรนะครับ สวยจริงๆนะครับพลาดไม่ได้เลยราคา599นะครับสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับมีกันสาดให้เลยหล่อๆเลยคันนี้กระจก นิสสันแท้นะครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสเลย นะครับ รถสวยๆเลยนะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับอยู่ซอกประตูนั้น นะครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันวางแก้วน้ำนะครับปรับความสว่างหน้าจออะไรต่างๆ นะครับ คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับเป็นปุ่ม Push Start อยู่ใต้พวงมาลัยเนี่ยข้างๆฝั่งซ้ายนะครับ จอวิทยุตัวนี้ก็เป็นจอเดิมติดรถนะครับแต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ใส่ CD ได้ นะครับเชื่อมต่อ iPod iPad ได้หมดนะครับกล้องก็แสดงตรงนี้ นะครับตัวกล้องก็จะแสดงตรงนี้เช่นกัน ตัวแอร์ของ Navara ตัว Black Edition นี่เป็นออโต้แล้ว นะครับเป็นแอร์ออโต้นี่นะครับใช้งานง่ายเลยนะครับ ด้านล่างก็มี power outlet 1 ช่อง USB 1 ช่อง AUX 1 ช่องนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกผู้ใช้งานเลยนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นโครเมียมเกียร์ 6 สปีดนะครับของ Navara นะครับโอ้โหน่าใช้งานมาก 599 นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะสำหรับคันนี้นะ ดูคอตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสสวยจริงนะครับเนียนมากเลยไม่มีที่ติคันนี้ผมให้100เลยนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนนะครับ ก็เป็นหนัง ก็มีที่เสียบนั้นให้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของเดิมติดรถหมดเลยนะครับ ดูตัวเบาะก็เป็นหนังสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงเป็นลายแบบเหมือนลายหมากฮอตอะลายที่เป็นลายเกี่ยวเหมือนคล้ายๆแบบ racing นิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นผ้า ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ แต่ว่ารถสวยนะดูเดิมๆหลังคาอะไรก็เดิมๆนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยคันนี้นะเดี๋ยวเสียงค่อนข้างดังนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งข้างในก่อน นี่ ภายในห้องโดยสารตอน 2 ของ Navara ก็จะมีแอร์หลังมาด้วยนะครับ แล้วคันนี้เขาก็ไปติดไฟสองเท้ามาเนาะน่ะมันจะมีแสงแสงอยู่นะครับคันนี้มีพรมให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพรมยางอย่างดี ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงขาก็แปลกตาดีนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็พับขึ้นถ้าใช้ก็วางลงนะครับตอนแรกก็งงว่ามันอยู่ตรงไหน ปกติรถบางคันมันจะอยู่ที่เบาะตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ ก็มีแอร์หลังให้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับ เบาะหลังก็กว้างนะ เป็นลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็เบาะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ เป็นหนังสีดำตัดสีแดงนะครับ คันนี้ราคา 599,000 บาทนะครับสำหรับ Nissan Navara 2.5e Black Edition คันนี้นะ ใครสนใจนะครับ เป็นกุญแจ Smart Keyless มีให้ 2 ดอกครบๆเลยนะครับ เลขไมล์17,000 กิโลนะครับ กับราคา 599,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัด ผมบอกเลย 3 จังหวัดชายแดนออกได้เหนือใต้ออกตกออกได้หมดนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามากันนะครับ เดี๋ยวต้องไปขอไปเร็วๆแล้วกันคลิปนี้เพราะว่าเขาเริ่มทำงานแล้วเสียงมันดังนะครับก็คันนี้เป็นตัว 2.5e Black Edition ปี 2020 นะครับ เลขไมล์17,000 กิโลกับราคา 599,000 บาทนะครับ เป็น 4 ประตูแมนนวลนะครับ 6 สปีด ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ